เดินไปเรื่อยๆน่าจะเห็น
อืม
เนาะ
โอ
เพราะว่าต้นไม้เยอะอะ
้ มีเพื่อนเยอะเลย มีเรือด้วย โอ้ แถวนี้มีซากเรือเก่าๆด้วย แถวนี้คนก็คงมานั่งเล่นกัน มีเรือลำน้อยๆด้วยนะ
ก็เดินทางได้นั่นน่ะ
เยอะๆเลย เออสงสัยแบบเขาเดินทางข้ามมาฝั่งนี้เนาะ
มันมีเรือเดินทางได้นะ ไม่ไปหันไปได้เห็นก็จะ
เออ
เป็นขาเรืออยู่
สวน ที่ไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้ง โอ
มึงไปเห็นกูบ่หมู
้ ซื้อไข่แล้วนะคะ อันนี้คือนอกเหนือจากไข่นะ <laughs> น้องลัดจังหายงอแง อยากได้หมวกกันน็อก <laughs> นะหันหน้ามาสิลัดจัง <laughs> ได้แค่อยากนั่นแหละลัดจังกลับกันเถอะ <laughs> นี่ลัดจังอยากได้หมวกกันน็อก <laughs> อ่ะใส่ลองไปก่อน <laughs> ใส่ลองไปก่อนนายหันมาหน่อย เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอ่ะ <laughs> คือมนุษย์ต่างดาวแท้ <laughs> ไปเบิ่งหันราคาขอเบิ่งราคาเนี่ย
700
ฮะ
700
700
800
นี่เนาะนี่ราคาพี่น้องใช่ไหม799
เก่ามันแตก
อันเก่ามันแตก <laughs> ใส่ดีปะ
อันนี้ใส่แน่นมาก
อดเอา สิ้นเดือนจังมาเอาเด้อ มาซื้อไข่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็ดไป2แพ็ค ได้นมไปกินด้วย แล้วก็น้ำยาซักผ้านะคะ ตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีดาวคะนอง พอแล้วละจัง อย่าหายอย่าหาย พอแล้ว <laughs> อันนี้มัน1,600นะ อันนี้1,690
มันไม่มีตัวล็อก
อันนี้1,590อันนี้1,190อันนี้ค่ะ729
โอ้โห
ราคามันลองไปแล้วดังลองไป <laughs> เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลย ดีทุกคนเนาะ ตอนนี้เราไปเดินห้างมาแล้วซื้อไข่เราแวะมากินส้มตำกันนะทุกคน แวะมากินส้มตำ ร้านประจำของเราเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว <laughs>
บ่ได้ดังใจ
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงอยู่บ่อนเดียวกันเลย ว่ามื้อเช้ากินแต่มาม่าจนค่ำเลย โอ้ละจังพาอดข้าว <laughs> ละจังงอแงนะ <laughs> อยากได้หมวกกันน็อกติ <laughs> บ่ได้เลยทุกคน คือเขาออกมาจากห้างแล้วบ่ได้หมวกกันน็อก <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้เราอยู่ร้านลาบประจำของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่ให้ค่าขนมแล้วก็เติมเน็ตให้นะคะ วันนี้ก็เลยมาเลี้ยงส้มตำละจัง เห็นไหมละจัง ละจังอย่างงอแงสิ <laughs> มาหากินข้าวอยู่ทุกคนตอนนี้เนาะ คือหิวข้าวเบิดมื้อเลยมัน หลังจากที่เราไปซื้อไข่มาแล้วเนาะ แล้วก็ซื้อไข่ซื้อของใช้มา ก็มากินส้มตำข้างนอกกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ชายของเราด้วยนะคะ ที่ให้ค่าขนมน้องมาแล้วก็ให้ค่าไข่เพิ่นว่าเนาะ เติมเน็ตให้ด้วยเพิ่นว่าเนาะ ก็มื้อนี้ก็เลยมาเลี้ยงส้มตำรัดจังนะทุกคนนะ มากินลาบสักมื้อหนึ่งเนาะ มาเด้อพี่น้องปองปายมากินนำกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าหลายเนาะ บ่ทันได้กินง่ายทุกคน รอวนไปค่ะ ว่างของเรามาแล้ว เป็นอะไรมุมมืดของรัดจัง รัดจัง หิวข้าวแล้วรัดจัง อาหารมาแล้วนะนี่ อาหารว่างนะ รอสักครู่นะรัดจัง ตอนนี้มีลูกค้าหลายคนอยู่นะ รอสักครู่นะคะ ว่างของเรามาแล้ว เป็นอะไรมุมมืดของรัดจัง รัดจัง หิวข้าวแล้วรัดจัง อาหารมาแล้วนะนี่ อาหารว่างนะ รอสักครู่นะรัดจัง ตอนนี้มีลูกค้าหลายคนอยู่นะ รอสักครู่นะคะ ส้มตำนะ
วางคนไหลแล้วก็แล้ว
เอา ลาบในรอบ จักปีไง8 เดือน <laughs> ในรอบ8 เดือนนะทุกคน เอ๊ะ เลี้ยงลาบรัดจังนะทุกคนนะ มาเด้อกินนำกันพี่น้องปองไป จ๊ะเอ๋ สวัสดียามกลางคืนแหมคนตัวนี้ <laughs> เราเห็นไฟแบบนี้ที่แนมเห็นเรา <laughs> ทำไมเขาให้ขึ้นไหมพี่
อืม
ขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออจอดจอดเอาไปได้ไปได้ เอาเขาให้คนข้าม
เอ้า ไม่รู้แล้วนี่
โอ้ยสู ขออภัยนะพี่น้อง ไอคอนสยาม โอ้ยมาหลับหลานสาวพี่น้องเอ้ย โอ้พามาเที่ยวไอคอนสยาม
ไปละ ใส่ละมัน
ไม่รู้สิ
จอดได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ยืนแพ้แว่อยู่หรอ
ไหน
ก็เดินไปสิ ตรงไหนแล้วพี่เคยเอามันตรงไหน ที่เคยรับเขาตรงไหน โทรไปหาสิ เคยรับกันตรงไหนล่ะ เขาบอกเอออยู่หน้าห้าง โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย หอดใจแล้วเนาะหลานสาว โทรยัง นี่คือสถานีรถไฟ สถานีเจริญนคร นี่คือห้างใหญ่ไอคอนสยาม โอ้ย สับนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เข้าไปทางในดอก มาหลับน้องออม แวะมาหลับน้องออมเนาะ น้องออมทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ผู้ใดอยากกินอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นก็มาอุดหนุนนี่เด้อพี่น้อง ไอคอนสยาม ไม่ใช่เขาอยู่ทางหน้าเหรอพี่ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมาแล้วค่ะ เอา บายบายให้บาย
มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ ระวัง
ซื้ออะไรมาเนี่ย
ไข่แตกนะน้องไข่แตกนะ บายละจ้าง
ไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
มึงนั่นแหละกินมึงนั่นแหละ คนอื่นเขาไม่มี
ฉีดตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้น้ำหอมกลิ่นทนนานมากเลยนะ
ใช่
ออกแล้วนะทุกคน
ไม่บอกไปทางซ้ายมองไปทางซ้ายกับเขา
คนขึ้นรถเลยล่ะ
อุ้ย
เขาลุกขึ้นเขาคน
มีมาวาดกำแพงตรงข้างๆนี้ด้วยเนาะ
มันสุดซอยเลยหนุน
เหรอสุดเลยเหรอ
ใช่มันไม่ถ่ายรูป
โอ้ ไม่ได้มาเที่ยวไอคอนสยามเลย ทำงานไงไม่ได้มาเที่ยวออมก็ทำงานอยู่ไอคอนสยามนะทุกคนโอ้ก็มืดแต่แบบนี้